สวัสดีพี่น้องนะครับผมมาพบพ้อกันอีกคือเก่าในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำกุ้งสดนะครับ1กิโลนะครับกุ้งโตใหญ่ๆเลยนะครับมื้อนี้นะครับจัดเองเลยพี่น้องนะครับมันบ่ได้โตใหญ่หลายไปซื้อกุ้งสดๆมาเลยนะครับเนาะแพงปานใดก็ซื้อคือเก่านั่นล่ะมันอยากนะครับผมมาบัดทีนี้ผักมีสะระแหน่ครับมีสลัดมี ผักบุ้งนะชะอมก็มีอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าบ่เอาหิมะ แซ่บๆนำกันมื้อนี้ สมกับอยากอยู่พี่น้องตำปรุงรอบเดียวแซ่บเลย นะครับ กุ้งหวานเด้งมาก ตัวใหญ่ๆ <coughs> กิโลนึงพอดีครับ เป็นไปได้ได้มื้อนี้ บ่มี ขนมเส้นพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นไปได้ยังไงไม่มีขนมจีน ปกติ มีเส้นขนมเส้นเนาะ คุย สิกินผักได้หลายครับผมคันมีขนมเส้นผมกินผักได้หลายเด้พี่น้อง กุ้งเด้งบ่เด้งฟังเบิ่งเสียงโลดครับ เน้นกุ้งอย่างเดียวครับมื้อนี้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ผ่าหลัง เอาขี้มันออกอย่างดีนะพี่น้องเนาะ มันมีอีกวิธีหนึ่ง คันบ่อยากผ่าหลังแม่นบ่ เอาไม้จิ้มฟันเนี่ยนะครับ มาดันออก แทงลงไปจักหน่อยดันออก มันก็ออกมาละ คันผู้ใดอยากกินแบบเป็นโตโดยที่แบบบ่ผ่านะครับ ทีแรกผมว่าสิเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ อย่าเพิ่งเบิดนะแบตเอ้ย กำลังแซ่บ เบิ่งแหน่ ตัวบักใหญ่เลย ลืมชาร์จแบตไว้พี่น้องเอ้ย สูนให้เจ้าของ <laughs> จอดับตอนไหนก็ขออภัยนะพี่น้องเด้อ กำลังแซ่บ ว่าแม่นฝน <coughs> สิตกเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดอยู่ แต่ว่าหว่างแลงนี่ทรงเป็นแบบ คือจั่งฝนสิตกนี่ โรยเม็ดกระถินอย่างดีครับ <coughs> บ่ได้กินจักเทื่อ โรยยามใดก็ได้ ซุมนี้มันคือใบใหญ่แท้บุ สะระแหน่ พี่น้องเอ้ย แซ่บ เด้งดีครับ ทั้งเผ็ด คลิปนี้เว้าดูจักหน่อย เป็นหยังบุ คิดอยากเว้า กินของซุมนี้ กินบ่เผ็ด มันก็บ่แซ่บครับ ส่งลมใหม่เด้ ซุมกุ้งอันตัวใหญ่ๆ เนื้อมันเนี่ยจะแน่นนะครับพี่น้อง แล้วก็แซ่บ